นะคะ
ค่ะ
อ่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีการแชร์กันมากเลยในโซเชียลมีเดียนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับไก่ หลายๆคนเนี่ยรับประทานไก่นะคะไม่รู้ค่ะว่าก่อนที่จะเอาไก่เนี่ยมาประกอบอาหารเขาบอกว่าไม่ควรที่จะล้างนะเพราะว่าจะ
อ้าว
อืม
ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรค
ล้างตลอดเลย
ใช่หลายบ้านก็ล้างกันหมดเลยนะคะแกะปุ๊บล้างก่อนเลยด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะ กลัวไม่สะอาดไงความจริงไม่ถูกต้องเหรอ
อา
ไม่ถูกต้องนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะจริงหรือมั่วนะคะไปดูกันนะคะในช่วงใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ค่ะ
คะ
เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ แม้แต่ ทาง FDA ของอเมริกาเขาก็ ออกข่าวนี้มานานแล้วนะคะในเรื่องของการล้างไก่สดหรือว่าไก่ดิบเนี่ยก่อนที่จะทำอาหารเนี่ยมันจะเป็นการแพร่เชื้อแบคทีเรียได้ เพราะว่าในไก่เนี่ยในของมันเองในตัวมันเองก็จะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกเชื้อซาโมเนลล่าเงี้ยนะคะ แล้วก็หรือว่าไอ้แคมเปโลแบคเตอร์ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่ ในลำไส้ของไก่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีข้อแนะนำกันว่าไม่ควรที่จะล้าง เพราะว่าจริงๆแล้วในแง่ของการปรุงให้สุกเนี่ย ถ้าอุณหภูมิของเนื้อไก่ที่สุกถึง 75 องศาเซลเซียสเนี่ยก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียตายได้แล้วนะคะเพราะนั้นก็ถ้าหากว่าแต่บางคนนี่ก็ยังแบบว่ามันแหมมันลื่นๆนะก็ยังอยากจะล้าง ทีนี้ก็เขาก็แนะนำว่าอาจจะใช้ กระดาษเนี่ย เช็ดเอานะคะ อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องล้างค่ะ
โดยสรุปค่ะนักกำหนดอาหารยืนยันเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะห้ามล้างไก่ก่อนนำไปประกอบอาหารนะคะหลายคนอาจจะกังวลว่าแบคทีเรียตัวที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่นักกำหนดอาหารบอกเลยว่าถ้าหากว่าร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็ได้รับแบคทีเรียตัวนี้ในปริมาณที่มากก็อาจจะทำให้เกิดอาการได้นะคะอย่างเช่นเวียนศีรษะหรือว่ามีอาการอาเจียนแต่ถ้าใครที่มีภูมิคุ้มกันปกติไม่ได้ป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ยก็เชื้อแบคทีเรียนี้ก็ไม่ได้รับเข้าไปในร่างกายมากก็ไม่มีทางที่จะป่วยหรือว่าเป็นอะไรอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีวิธีการด้วยถ้าหากว่าใครเนี่ยบางทีไปซื้อในตลาดบางทีเจอฝุ่นหรือว่ามี
อืม ค่ะ
ค่ะ
แมลงวันมาเกาะเขาก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะล้างก็ล้างได้แต่ว่าก็ควรที่จะเอาไปล้างนอกบ้านนะคะลานกว้างๆหรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าทำกับข้าวอย่างอื่นก่อนทำประกอบผักประกอบอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเอาเนื้อไก่เนี่ยล้างแล้วก็มาหั่นนะคะเพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยมันไปแพร่โดนผักหรือว่าพวกจานหรืออะไรแบบนี้
อืม อืม อ๋อ ค่ะหรือว่าเอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้เมื่อกี้บอกมานะคะ
ใช่ ค่ะนี่ก็บางทีแบบซื้อมามันลื่นๆไงนะเราก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดนะคะนี่คือชัวร์แล้วนะ
ค่ะ อ้อ
ค่ะ
ต้องไปบอกคุณแม่แล้วนะคะว่าต่อไปนี้ไม่ให้ล้างไก่แล้ว
ค่ะ นี่นะคะชัวร์แน่นอน